สวัสดีครับ วันนี้พามาตีเหยื่อปลอมนะครับ นี่ครับเป็นบึงน้ำข้างหลังนี่ครับ ตรงนี้เป็นสะพานครับ แล้วก็มีน้ำไหลมาจากอีกฝั่งหนึ่งทางมาจากทะเลครับ มาจากฝั่งที่ผมไปตกตรงกระชังนั่นแหละครับ เนี่ยครับ ขับรถผ่านไปผ่านมาหลายทีแล้วครับ ไม่เคยตกหน้าดินหรือไม่เคยตีเหยื่อปลอมวันนี้ มากับชูเกียรติอยากลองดูครับ เพราะว่าน้ำกำลังขึ้นพอดีครับ แต่วันนี้ผมออกจะง่วงๆหน่อยนะครับ เมื่อคืนทำคลิปตี 3ครับกว่าจะเสร็จ ไปครับลองดูครับ หมายใหม่ครับ วันนี้หมายใหม่ครับ หมายใหม่ปลาใหญ่ครับ
บ้านนี่เหรอวันนี้
ฮะ
บ้านนี่
นี่นะตรงนี้ นั่น ถ้ายังไปผมหมายนะเนี่ย นะ
ยังไม่ได้ยิกด้วยยิกลูกไล่
ชายดำลึกแล้วผม นี่ดำลึกเอาเลยติดแล้ว
อย่ามาอ้างว่าไม่เห็นนะ
เหยื่อปลาว่ามองไม่เห็น นี่ถ้าปลาใหญ่นี่ฟ้าเราขัดนี่เลย ปลากระพงขาวครับ ตัวใหญ่ช่วย ตามมา ข้าววับวับเลยคือปลามองไม่รู้ตรงย่างนี่ ปลาครับ ตามมาตรงนี้ เร็วโดนของชูเกียรติโดนแล้วครับ โดนไหมปลาอะไรวะ ของชูเกียรติโดนแล้วครับ มาแล้วครับประเดิมเหยื่อใหม่
โอ้ยเอาตาเตะ
พงแดง <laughs> วันนี้โดนจนได้ครับสำเร็จ ดูครับกับพงแดงกับเหยื่อเอาอะไรไม่รู้ครับมาพันครับ <laughs> ได้แล้วครับวันนี้ครับ กับพงแดงครับถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเดี๋ยวส่งเอายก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 เอายังหนึ่งสองสาม บับปลาเมน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาแบนแบนหนึ่ง สองสาม โอเคได้แล้วครับ ประเดิมครับ แต้มแรกครับต่อครับต่อ <laughs> เอาจนได้นะเกียนนะ ผ่าน
มาเร็วมาเร็ว โอ้ยโอ้ย
ปลาโอ้ยมาแล้ว
ไอ้ซ่าไอ้ซ่า
ไม่แกตัวแล้วโอ้ยลุด
มาราคุดา
กูไปเดี๋ยวจุ้งมาฟาดด้วยนะ
นู่นนู่น
มาแล้วครับ มาแล้วครับ เอาจนได้ครับ เหยื่อมินนาวตัวหมานนะครับปลาสากนะครับนี่ครับ ไซส์สวยเลยครับใหญ่ใช้ได้นะครับ ขอเก็บนะครับ เอาบัง บังไปไหนอะ พ่อเอาไอ้นี่มาให้บัง
ตามหาคนนะ
มาเอาก่อนนะ พ่อเอาไอ้นี่มาให้ บังที่ช่วยผมเมื่อวานนะครับเจอพี่แกพอดีครับ แต้มที่สองครับ ไม้แรกเลยครับ ตัวนี้ใหญ่นะครับ ไม้แรกเลยครับโคมคามได้เรื่องเลยครับ อย่าหมานะครับปลาสากอีกแล้วครับ นี่นะครับวันนี้ไม่ได้เอา gripper มานะครับ นี่ครับ ตัวนี้ไซส์ใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ครับ นี่ครับ เหยื่อหมาอีกแล้วครับ สองแต้มแล้วนะครับ เกียรติ มาแล้ว หลุดครับ ติดไม่เต็มนะครับ กลับแล้วนะครับวันนี้ครับ นี่ครับผลงานวันนี้ครับ ปลากระพงแดงของชูเกียรติ1ตัวนะครับ แล้วของผมปลาสาก2ตัวครับ ได้ปลาแกงแล้วครับ กับเหยื่อตัวหมานนะครับ minnow ตัวเดิมครับ หลุดไปตัวนึงครับเมื่อกี้ วิ่งออกทางนี้ครับ มันสงสัยไม่เต็มตาเบ็ดนะครับ6 โมงแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ